ติ๊นา นาตี้อยากรู้จังว่าคลิปนี้เขาทำยังไงสวยจังค่ะ ได้สิไม่ยากนะคะ ติ๊นาบอกให้ค่ะ
เข้ามาที่แอป capcut บวกโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วให้เราเลือกภาพสวยเรามาหนึ่งรูปค่ะ แล้วคลิกเพิ่มค่ะ จากนั้นปรับอัตราส่วน 9:16 เลยค่ะ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ ใช้ 2 นิ้วขยายรูปเราให้เต็มขอบเฟรมเลยค่ะ จากนั้นคลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง แล้วให้เรามองหาคำสั่งภาพซ้อนค่ะ คลิกเพิ่ม overlay ค่ะ แล้วให้เรานำคลิปวิดีโอที่เราเตรียมไว้นำเข้ามาเลยค่ะ คลิกเพิ่ม แล้วให้เราใช้ 2 นิ้วขยายวิดีโอที่นำเข้ามาให้เต็มขอบเฟรมเลยค่ะ คลิปวิดีโอฉากหลังนี้มีอยู่ในคอร์สบ้านดันช่องของครูแม่วัน ใครสนใจพิมพ์สนใจ ติ๊นายินดีเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะ จากนั้นแตะรูปเราให้เป็นกรอบสีขาว แล้วลากออกไปให้เท่ากับคลิปวิดีโอฉากหลังนี้เลยค่ะ ถ้าไม่เท่ามีส่วนเกินก็ตัดทิ้งไปค่ะ โดยแตะที่รูปเราให้เป็นกรอบสีขาว แล้วคลิกแบ่งฉาก ลบส่วนที่เกินทิ้งค่ะ บทส่งท้ายเราไม่เอาลบทิ้งค่ะ จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวมาด้านหน้าคลิปวิดีโอเลยค่ะ แล้วแตะวิดีโอภาพซ้อนให้เป็นกรอบสีขาว แล้วมองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งผสมค่ะ แล้วให้เรามองหาคำสั่งคำว่าแข็งค่ะ แล้วติ๊กถูกเลยค่ะ คลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง เราจะไปใส่เอฟเฟกต์ คลิกย้อนกลับอีกหนึ่งครั้ง เลือกเอฟเฟกต์ เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ จากนั้นเลื่อนหาคำว่าแสงสว่างค่ะ แล้วมองไปที่ด้านล่าง หาคำสั่งนางฟ้าค่ะ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกเลยค่ะ จากนั้นปรับวัตถุค่ะ แล้วเลือกภาพซ้อนค่ะ จากนั้นติ๊กถูก แล้วให้เราลากเอฟเฟกต์นางฟ้านี้ไปให้สุดคลิปวิดีโอเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆจะใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ ฝากติดตามติ๊นาตัดต่อง่ายๆไว้นะคะ จะมีคลิปดีๆมาแบ่งปัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ